สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้กลางวันนี้นะครับขอมาอัปเดตกันเร็วนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับนะผมมีวัตถุมงคลนะฮะหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้มีมาหลายรายการเลยนะครับนะอ่าเดี๋ยววันนี้ครับก็จะมีพระสมเด็จนะครับนะปีเก่านะครับ แล้วก็มีน้ำมันว่าน มีน้ำมันว่านแล้วก็มีลูกอมนะครับ มาอัปเดตลูกอมกันนิดหนึ่งแล้วก็มีนะฮะที่พอจับเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้ครับมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยพี่ชายนะฮะสำหรับรายการนี้รายการแรกเป็นรายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งครับ ขอนำเสนอเป็นรายการนี้ที่น้ำนะรายการนี้เป็นน้ำมันว่านนะครับเนี่ยซีนเดิมนะพี่นะยังใส่สึงซีนอยู่นะครับ รายการนี้เป็นรายการน้ำมันว่านนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านดอกทองนะฮะอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็ว่านพญาไก่แดง ว่านสาวหลง ว่านรักซ้อน ว่านร้อยแปดนะครับ แล้วก็ดอกเสน่ห์นะครับ ดอกเสน่หานะครับ รายการนี้พี่นะนี่ นะสวยๆนะฮะพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับ รายการนี้นะครับนะมีมาหนึ่งขวดเองนะฮะมีมาหนึ่งขวดนะครับ ขวดนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่หนึ่งฮะ ต่อมานะครับ รายการถัดไปที่เป็นรายการที่สองรายการที่สองนะครับ ขอมาอัปเดตเป็นอ่าพระปิดตาย้อนยุคหน่อยนะพี่นะพระปิดตาย้อนยุคหน่อย นี่ฮะ นี่ฮะมีห้าองค์นะครับ รายการที่สองนะครับ องค์นี้ดูนะพี่นะ นี่ฮะอันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปีหกปีหกหกสามหกสี่นะ ปีหกสี่นะครับ ปีหกสี่นะครับนะเป็นพระสมเด็จเสาห้านะครับ รุ่นแรกๆ ยุคต้นๆเลยพี่ชายนะครับ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยกคู่เออยกคู่แปดร้อยนะครับ ยกคู่แปดร้อยนะครับ รายการที่สามอ่ะ นี่ฮะราคาเท่ากันหมดทุกองค์นะครับนะ นะครับเป็นอ่าเหรียญอ่าเป็นพระอ่าแจกในพิธีนะครับนะโอ้โหนะหายากมากพี่นะหายากมากพี่นะครับ นี่ฮะอันนี้รายการที่สามนะครับ นี่ฮะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาท ยกคู่แปดร้อยนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับ นี่ฮะ รายการที่สี่นะองค์นี้นะ นี่ครับ นี่ฮะองค์ที่สี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ห้านะครับ เหลือเพียงเท่านี้นะพี่นะ เหลืออยู่ห้าองค์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับพระสมเด็จเสาห้านะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ หายากนะครับ หายากเลยนะครับ อันนี้เจ้าขององค์คนเดียวเลยนะครับ นะ ผมเอามารวดเลยก็ไปเลี่ยมให้พี่ๆนะครับ นะ ผมเอาไปเลี่ยมมาให้พี่ๆนะครับ นี่ฮะ ไม่มีกล่องนะครับนะฮะ โอ้ยองค์นี้ก็สวยนะครับ นะ องค์ที่ห้านี้สวยนะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะฮะ นี่ฮะสวยๆ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นอัปเดตลูกอมเลี่ยมกรอบนะครับเป็นอัปเดตลูกอมเลี่ยมกรอบหน่อยพี่นะฮะเลี่ยมกรอบจะอยู่ที่องค์ละนะครับนะเลี่ยมกรอบจะอยู่ที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับนะฮะเลี่ยมกรอบอยู่ที่องค์ละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นี่ นี่ฮะ เลข code number นะฮะสองศูนย์เก้านะครับ เลข code number สองศูนย์เก้านะครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับนะ นี่ฮะ ต่อมาครับองค์ที่แปดครับ องค์ที่แปดเลข code number หมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ องค์ที่แปดเลข code number หมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับองค์ที่แปดนะครับ องค์ที่เก้าจะเลข code number สี่หนึ่งแปดครับ องค์ที่เก้าจะเลข code number สี่หนึ่งแปดครับนี่ฮะสวยๆพี่ ลูกอมพริกดวงนะครับชื่อรุ่นพริกดวงนะครับอ่าเป็นรวมมวลสารร้อยแปดผงจินดามณีนะครับ ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเลข code number หนึ่งห้าหกครับ รายการที่สิบเลข code number หนึ่งห้าหกนะครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเลข code number สี่หนึ่งห้านี่ครับ สิบเอ็ดจะเลข code number สี่หนึ่งห้าครับนะ นี่ฮะสิบเอ็ดจะเลข code number สี่หนึ่งห้านี่ครับ นี่ฮะ ต่อมารายการสิบสองรายการสิบสอง จะเป็นแบบไม่เลี่ยมพี่นะ แบบไม่เลี่ยมมันอยู่ที่องค์ละสองร้อยบาทนะครับแบบไม่เลี่ยมอยู่ที่องค์ละสองร้อยบาทนะครับ นี่ฮะรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับ นะครับรายการที่สิบสองเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามเลข code number สองสี่เจ็ดนะครับ รายการที่สิบสามเลข code number สองสี่เจ็ดนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ครับจะเลข code number สามแปดหก รายการที่สิบสี่จะเลข code number สามแปดหกครับ นะครับรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้าจะเลข code number สองสี่เก้า รายการที่สิบห้าจะเลข code number สองสี่เก้าครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกจะเลข code number หนึ่งเก้าเจ็ดครับ สิบหกจากเลข code number หนึ่งเก้าเจ็ดครับสิบหกนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลย นะครับ อี พี นี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะฮะสิบหกรายการนะครับเดี๋ยวลองรับชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่
กล้าถือเงินเนี้ย
ไอดีไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ